สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาตอบคำถาม กันนะครับ ก็คือนะครับเขาถามว่า ผมกด เอฟ ห้า เพื่อเรียก Data Grid ขึ้นมานะครับ ตอนนี้ทำได้แล้วนะครับ แต่ติดที่ว่านะครับ พอเรียก Data Grid อีกตัวหนึ่งขึ้นมาเนี่ย มันใช้คำสั่ง key down ในการ ทำงานเนี่ยไม่ได้นะครับ เพราะว่าเนื่องจากผมปิด Data Grid นั้นไว้นะครับ Event ที่ใช้คือ Event key down นะครับ โอเค มารู้จัก Event Key Down กันนะครับ ผมจะ มา ตอบคำถามนี้กันนะครับ ผมมี Data Grid นะครับ Data Grid Data Grid นะครับ ผมมี Data Grid นะครับ Data Grid ตัวนี้นะครับ ผมจะอธิบายหลักการง่ายๆเลยนะครับ คือ Event Key Down เนี่ย มันไม่ได้จำเป็นว่าจะอยู่ใน Object เท่านั้นนะครับ มันอยู่ในฟอร์มก็มีนะครับ Event Key Down นะครับ ก็เข้าไปที่ฟอร์มนะครับ เลือกนะครับ Event Key Down นะครับ Key Down นะครับ เราได้ Event Key Down นะครับ นี่ครับ Event Key Down นะครับ เขียนไปเลยนะครับ อ่ะ สมมุตินะครับ ผมจะให้มันกด เอฟ หนึ่ง หายไปนะครับ กด เอฟ สอง ให้มันแสดงนะครับ ก็เขียนไปว่า if นะครับ ถ้านะครับ e อ่าโทษทีครับ e dot key data ครับ เท่ากับ อ่า key dot อ่า key คำสั่ง key ที่นี่นะครับ มันสามารถใช้เห็นไหมครับ ปุ่มต่างๆได้หมดเลยนะครับ แต่ที่นี้ผมจะให้เป็น เอฟ หนึ่ง นะครับ เพราะว่า เอฟ หนึ่ง ให้ Data Grid หายไปนะครับ คราวนี้ ผมจะให้กด เอฟ สอง นะครับ เอฟ สอง มาแสดงนะครับ เท่านี้เองครับ แต่นะครับ เราจะต้อง บอกว่าให้ มันเป็น อ่า สาธารณะก่อนนะครับ ไปที่ฟอร์มนะครับ หาคำว่า private key นะครับ อ่า private key นะครับ เปลี่ยนให้เป็น true ตรงนี้นะครับ ปกติจะเป็น false อยู่นะครับ เปลี่ยนให้มันเป็น true นะครับ แล้วเราก็มาลองกันเลยนะครับ กด เอฟ หนึ่ง หายไปนะครับ กด เอฟ สอง กลับมา เท่านี้เองครับสำหรับ Event Key Down ในฟอร์มนะครับ ที่สำคัญเลยนะครับ ในส่วนของ Key Private จะต้องเป็น true นะครับ ไม่งั้นจะกดไม่ได้นะครับ สวัสดีครับ